ในคลิปที่แล้วเรามีโมเดลที่เอาเข้ามาปริ้นนะครับ ซึ่งดูเหมือนยากแต่จริงๆไม่ได้ยากไม่ได้ซับซ้อนอะไร ในคลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายในเรื่องของการใช้ support ช่วยกับงานบางงานที่ดูเหมือนง่ายแต่ยากนะครับ ผมมีตัวอย่างอยู่นะครับ ก็คือมีไฟล์นะครับ ซึ่งเป็นของลูกค้านะครับ ก็คือตัวนี้ ดูแล้วเป็นชิ้นส่วนเป็นตัวข้อเหวี่ยงอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเป็นด้ามจับด้ามหมุนอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งดูชิ้นส่วนหน้าตาก็ไม่ได้ซับซ้อน เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราตั้งงานนะครับ ตั้งงานขึ้นนะครับ เพื่อที่จะปริ้นนะครับ ไม่ว่าจะด้วยองศาเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ลักษณะงานก็คือตรงรูนี้ครับจะต้องไปใส่ในแกนสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ตรงแกนด้านหลังก็น่าจะเข้าไปประกอบกับรูอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะใช้เหมือนกับตัวกดเหมือนตัวกระเดื่องสักอย่างหนึ่ง ปัญหาคือมันจะเอาไปใช้งานจริงไม่ได้นะครับ เนื่องจากชั้น layer นะครับ เนื่องจากชั้น layer ยกตัวอย่างผมสไลด์เลยแล้วกันนะครับ เราจะเห็นเป็นชั้น layer อยู่แบบนี้นะครับ เป็นชั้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 นอยู่ ซึ่งเวลาที่กดปุ๊บมันจะหัก คิดลองเปรียบเทียบดูกับในกรณีที่เรามีอิฐที่วางเรียงกัน แล้วเราก็ไปผลักมันก็สามารถที่จะร่วงได้ ดังนั้นก็เลยแนะนำว่าให้ทำการปรับหมุนชิ้นงาน เพื่อให้ได้ทิศทางในการปริ้นแบบใหม่นะครับ ซึ่งทิศทางที่แนะนำก็คือเอ่อให้ดูจากลักษณะการใช้งานนะครับ เราให้เส้นใยวิ่งไปตามทิศทางนั้นนะครับ โอเค ถ้าอย่างเป็นตัวนี้นะครับ ผมจะปรับชิ้นงาน ผมเลือกที่ชิ้นงานนะครับ พอเลือกที่ชิ้นงานเสร็จปุ๊บ ผมดูที่ด้านหน้านะครับ คิดว่าน่าจะต้องหมุนชิ้นงานลง ผมก็หมุนชิ้นงานลงนะครับ แล้วพลิกไปอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเค ได้มุมที่ถูกต้องหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่มุมนะครับตรงนี้โชว์อยู่กี่องศา ผมต้องการที่ศูนย์องศานะครับ อีกฝั่งหนึ่งผมยังไม่ได้กำหนดนะครับ ผมก็ขยับลงมา ชิ้นงานติด table อยู่ที่ระยะศูนย์นะครับ ระยะศูนย์โอเค แต่งานฝั่งนี้มันสูงเกินไป ผมกระดกงานใหม่นะครับ เป็นการกระดกงานลักษณะนี้ส่วนนี้ต่ำฝั่งนี้สูง ก็จะมี option ตัวนี้ lay flat นะครับ ผมกดทีหนึ่งทั้งสองฝั่ง ก็จะอยู่ที่ที่พื้นพอดีนะครับ อันนี้ผมดูจากภาพด้านบนนะครับ ก็จะเห็น ชิ้นงานนะครับ มีเอียงบิดตัวนิดหน่อย นะครับ ผมก็ทำการ หมุนมาให้ได้ ให้ได้แนว นะครับ โอเค ก็ทิศทางก็ประมาณแบบนี้นะครับ โอเค นะครับ เสร็จแล้วเพื่อให้มั่นใจว่ามันอยู่สัมผัสกับพื้นผมก็เลือก lay flat นะครับ คราวนี้ถ้าผมสไลด์นะครับ ผมสไลด์ ปุ๊บ นี่ก็คือจะเป็นรูปแบบชิ้นงานมาตรฐานที่ ผมทำเอาไว้นะครับ ก็คือจากคลิปที่แล้วเราก็บอกว่ามันเป็น ไฟล์หนึ่งนะครับ พิมพ์งานได้ทำงานได้งานไม่มีเส้นใยแต่ดูจากตัวนี้มีเส้นใยนะครับ แล้วมันจะพิมพ์ได้จริงไหมนะครับ ก็ มา ดูรายละเอียดกัน นะครับว่า ถ้าเริ่มปริ้นงานก็เริ่มจากฐานขึ้นมา ก่อขึ้นมาทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้น ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เริ่ม มาเชื่อมต่อกัน ปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าระยะที่จะขยับเข้ามาเนี่ย มันปริ้นได้จริงๆหรือไม่นะครับ โอเค ใน MatterControl เองมันก็จะมี Help นะครับ หรือมี Manual ช่วยอยู่นะครับ มาที่ ด้านซ้ายมือนะครับ MatterControl นะครับ เลือกก็จะมี Help อยู่นะครับ นี่เป็นคู่มือนะครับ คู่มือหรือว่า Manual ในการสไลด์ตั้งแต่ งานดีไซน์นะครับ งานดีไซน์ นะครับ มันก็จะมีเป็นตัวอย่างเป็นรูปมาให้พร้อมคำอธิบายในการเขียนรูปในการทำอะไรหลาย ๆ อย่าง นี่คือเป็น แคด ในตัวนะครับ มีคำอธิบายมีรูป มีเป็น GIF ให้เวลาที่เราดึงชิ้นงานเข้ามาทำยังไง ไม่ต้อง add ไม่ต้อง Import ก็ได้ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็จะมีdetail ต่างๆนะครับ Help ค่อนข้างจะ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็มีเป็น GIF ขยับให้ดูด้วย คราวนี้ปัญหาของเราอยู่ที่การ สไลด์นะครับ การสไลด์ เสร็จแล้ว พอดูปุ๊บมันจะมีเรื่องของการ ที่บอกว่าโอกาสที่มันจะไม่สวย มันมีหมายความว่ายังไงนะครับ นะครับ แนวของมันที่ขึ้นมา โอกาสที่งานจะห้อยมี ดังนั้นแก้ไขยังไงกลับมาดูที่ Help มันก็จะมีเรื่องของการ print แล้วก็เรื่องของการทำ Support ก็คือตรงนี้นะครับ Support ก็จะมีเป็น กิฟให้ดูเหมือนกันนะครับ ก็เป็นรูปแบบของ support นะครับ อันนี้มันจะมีเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับ สมมุติว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชั้น layer ที่เราฉีดพลาสติกมันก็จะขึ้นเป็นชั้นๆ ก็จะมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี้แน่นอนงานมันไม่ติดอยู่แล้ว แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าเรามาดูที่ชิ้นงานของเรานะครับ ผมปิดตัวตัว move ออกไปนะครับ จะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ ลักษณะเส้นใยที่มันขึ้นจริงๆมันถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ ในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าดูจากจากตรงนี้นะครับ เป็นไปไม่ได้ อยู่ดีๆแมทมันจะลอยมาอยู่กลางอากาศเป็นเรื่องยากนะครับ ที่จะมาต่อกัน ดังนั้นงานนี้อาจจะปริ้นแล้วเสีย เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำ support ซึ่งมีให้เป็น auto นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับ ก็กลับมาที่ตัว Model View นะครับ เราก็จะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ Generate Support สอง สี่สิบห้า สี่สิบห้า คือเรียกว่ามุม Overhang นะครับ Pillar Size ก็คือตัวแกนที่จะเอามาทำ ผมกด Generate ก็จะเจอลักษณะนี้ ไอ้สองเนี่ยคือคือขนาดแท่งตัวนี้นะครับ คือความละเอียด ถ้างั้นผม เอ๊ะ มันเล็กไป ผมกด remove ทั้งหมด แล้วผมเปลี่ยนเป็น หนึ่ง ดูซิ กด generate ไป ไม่ได้ครับ เป็น หนึ่งจุดห้า ค่าน้อยที่สุดของมันคือ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วมันจะใช้ได้ไหม ไม่ทราบนะครับ แล้วก็มีจุดที่ล้นออกมาข้างนอก ถ้าเราไม่ต้องการเราเลือกกด delete บนคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ ผม delete ออกครึ่งหนึ่งก็ยังเหลือครึ่งหนึ่ง ดูว่ามันจะต่างกันยังไง ระหว่างที่มีกับไม่มี กดสไลด์ครับ หลังจากกดสไลด์เราก็จะเห็นเป็นสะพานเอามารองรับนะครับ เอามารองรับอยู่นะครับ ในจุดพวกนี้นะครับ นี่คือจุดที่มารองรับแม้แต่ในรูนะครับ เพื่อไม่ให้งานมันห้อยลง อันนี้จุดที่ผมมีลบออกบางส่วนก็คือตรงบริเวณนี้นะครับ มันก็จะไม่มีนะครับ แต่ส่วนที่ผมไม่ลบมันก็จะเลยออกมา แล้วตัว support มันทำหน้าที่ยังไงนะครับ โอเค เป็นฐานขึ้นมาก่อน แล้วก็ทำแล้วก็ขึ้นโครงชิ้นงาน ตัวนี้ก็คือในส่วนของโครงชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีในการดูในเรื่องของ show speed นะครับ อันนี้ show material นะครับ อันนี้ไม่โชว์อะไรเลย เราก็จะเห็นเป็นตัวชิ้นงานขึ้นมานะครับ ขึ้นเป็นชิ้นขึ้นมานะครับ สีน้ำเงินนี่คือเป็นเป็น speed ที่ สิบ มิลต่อวินะครับ ก็คือเริ่มเป็นตัวชิ้นงานแล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ยเรียกว่าเป็น support จะเห็นได้ว่ามันเคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วขึ้นนะครับ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะครับ ขึ้นมารองรับ Support ก็จะ ก่อตัวขึ้นมา อยู่ในลักษณะนี้ นะครับ จนเป็นชิ้นงานนะครับ แต่ถ้าเราไม่โอเคกับมันผมกลับมานะครับเราก็มาดูที่ตรงนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับผมไม่โอเคผม remove ทั้งหมด ผมเอาเป็น สาม แล้วก็ generate อีกทีหนึ่งเราก็จะเห็นแท่งมันใหญ่ขึ้น แต่คราวนี้จะเห็นว่าแท่งแต่ละตัวมันก็จะมีระยะห่างของมันอยู่ นะครับถ้างั้นผมลอง remove ออกก่อน แล้วมาที่ slice นะครับ support นะครับ เราจะเห็นตรงนี้ครับ pattern spacing นะครับถ้าผมลองใส่ไปสัก สิบห้าซินะครับเราก็จะเห็นเนี่ยครับ infill angle นะครับโอเคครับผมเลือกแล้วเราก็มาที่ตรงนี้สามเหมือนกัน generate เราก็จะเห็นระยะที่มัน ห่างมากขึ้นนะครับ ถ้าออกมาหน้าตาแบบนี้มันจะทำชิ้นงานได้ไหม ลองสไลด์ดูครับลองสไลด์ดู ถามว่าทำได้ไหมคำตอบคือทำได้นะครับคำตอบคือทำได้ แต่ มันใหญ่เกินไปไหม เปลืองแมทเกินไปไหมนั่นก็จะเป็นสิ่งที่เราจะเอามาพิจารณาร่วมทีหนึ่ง ดังนั้นในส่วนนี้นะครับค่า default ที่ให้มาตรงนี้นะครับอยู่ที่ สี่มิลนะครับ มันก็โอเคเพียงพอใช้งานได้นะครับหรือว่าค่าค่าที่เราปรับไว้สังเกตมีคำว่า air gap นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหก นั่นหมายความว่า ตัวชิ้นงานกับตัว support เองมันจะห่างกันอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหก นะครับ โอเค นะครับ แล้วผมก็ กลับมาที่โมเดลนะครับผมปรับใหม่เหลือแค่สองนะครับ generate ใหม่ นะครับมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาทับกับของเก่า ดังนั้นมันทำหลายๆครั้งได้นะครับ หนึ่งจุดห้า generate ใหม่มันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือ remove ออกก่อน แล้วก็เอาอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นตัวนี้ผมใช้สองนะครับ generate ขึ้นมา ผมเห็นแล้วว่าข้างในมีช่วย support ข้างนอกสองตัวนี้ไม่ได้ช่วยอะไรผมก็ลบทิ้งไปเปลืองแมปเฉยๆนะครับฝั่งข้างนอกก็เหมือนกัน ลบออก นะครับ โอเคตรงนี้ผมก็เห็นละผมก็ลบออก นะครับ ส่วนฝั่งนี้ถ้าสมมุติเราไม่ต้องการนะครับเราอยากที่จะทำเองเดี๋ยวก็จะเป็นคลิปต่อไปนะครับว่าทำเองทำได้ยังไงผมสไลด์ให้ดูก่อน นะครับ ก็จะเป็นออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้เห็นว่าสี่เหลี่ยมมันล้นออกมาค่อนข้างเยอะนะครับล้นออกมาค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่าทำงานได้ไหมมันก็ทำได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้อันนี้คือเป็นคำสั่ง Auto Support นะครับ